อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ ปีใหม่เดือนใหม่จ้าทุกคน อ่า อันนี้พี่นุชยังนอนอยู่ในที่นอนเนาะ เมื่อคืนทุกคนก็รู้ว่าพี่นุชนอนประมาณ ตี เอ่อ ตีสามกว่าเนาะ กว่าจะสวดมนต์ กว่าจะอะไรเสร็จนะคะ กว่าจะ เอ่อ ก็ถึงบ้านพี่ เอ่อ ถ้าใครติดตามพี่นุชทางเฟซเนี่ยจะเห็นเลยว่าพี่นุชเนี่ย อ่า ไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ไปเที่ยวที่เขาค้อนะ แล้วก็เลอ เอ่อ ไปจังหวัดเลยนะคะ ไปเชียงคานนะคะ ก็เรียกว่าทรหดเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็คือเอา เอาผิวมาให้ดูเนาะว่า อ่า ไม่ว่าพี่นุชจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ เซตเซรั่มกับครีมนะ พี่นุชก็จะพกไปด้วยตลอดนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าจะขาดไม่ได้เลยนะคะ กับการบำรุงผิวยิ่งช่วงเนี้ยเป็นช่วงปีใหม่อากาศแบบ อืม หนาวเย็นนะคะ แม้แต่อยุธยานะ วันนี้ก็ยังหนาวเย็นนะคะ นี่นะคะ ดูฝ้าพี่นุชนะคะ ใดๆก็ไม่ได้เข้มขึ้นนะคะ แต่ว่าก็จะมีแบบเนี่ย มี มีเป็นสิวบ้างนะคะ เล็กน้อย เนื่องจากว่า อ่า เรา อาจจะแบบไม่คุ้นเคยกับน้ำในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่า อาบน้ำล้างหน้าก็จะมีบ้างที่แบบ หรือพี่นุชก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอากาศมันเย็นจัดหรือเปล่า แล้ว แล้วพอ อ่า เขาเรียกว่าอะไร เหมือน เหมือนพออากาศหนาวแล้วผิวมันจะรัด มันจะตึง แล้วมันจะคันๆใช่ไหม แล้วพี่นุชก็เกาเนี่ย เพราะว่ามัน มันไม่ มันไม่เชิงมีหัวเป็นสิว พอเกาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเป็นดำๆแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยเห็นไหม อืม แต่ก็ไม่กังวลนะคะ น่าจะประมาณใช้เวลาประมาณ ไม่ ไม่ถึงอาทิตย์อะค่ะ เดี๋ยวก็จะหายนะ อ่ะ สิ่งที่พี่นุชจะบอกก็คือตัวเซรั่มเนี่ยดีมากเลยนะคะ ดูดิ ผิวพี่นุชเนี่ยไม่มีการแบบว่า เรียกว่าผิวยัง ยังแบบว่า นุ่มตึงไม่เหี่ยวไม่แห้งนะคะ แบบ แบบ สาวหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ อยากจะบอกว่าใช้เถอะค่ะ ลงทุนนะคะ แค่ขวดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ เซรั่มดีมากๆเลย ไฮยาวิตามินซีเซรั่มจ้า